สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนยูไนเต็ดครับจะลงเล่นศึกยูโรปาลีกโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรเรอัลโซเซียดาดทีมอันดับ เก้า ของศึกลาลิกาสเปนโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเคยเจอกับเรอัลโซเซียดาดมาแล้วในศึกยูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายแมนยูไนเต็ดสามารถบุกไปชนะเรอัลโซเซียดาดมาได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะกลับมาเสมอ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ในซีซั่นที่ผ่านมาโดยแมนยูไนเต็ดสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แต่ว่าในรอบชิงไม่สามารถเอาชนะบียาร์เรอัลได้โดยแพ้กันดวลจุดโทษไป สิบเอ็ด ประตูต่อ สิบ คนที่ยิงพลาดก็คือดาบิดเดคอานั่นเองแต่ว่าในซีซั่นใหม่นี้ครับแมนยูไนเต็ดหวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้โดยเอริกเทนฮากครับได้ออกมากล่าวว่าเกมนี้จะไม่มีมาซิยาวเพราะเขายังมีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเองส่วนเรื่องของเอริกเบยี่เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ขอพูดในเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องของซีซั่นก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้จึงไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาก่อนส่วนในการเลือกสัญชาติในการลงสนามมันเป็นการตัดสินใจของผมโดยยูโรปาลีกเราต้องคว้าชัยชนะทุกนัดให้ได้ชัดเจนอยู่แล้วเราต้องชนะให้ได้ทุกนัดเอริกเทนฮากนะครับก็ได้กล่าวไว้งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย